ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าไม่มีคอมเมนต์นี้ ไม่มีคอมเมนต์นั้น ไม่มีคนต้องการแบบนี้ อันก็จะไม่ทำแบบนี้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันแน่นอน เดี๋ยวมาดูรถเก๋งคันนี้กันหน่อยครับ ตัวนี้ เอฟ ซี เข้าใหม่ โคตรหล่อนะฮะ สีบรอนซ์ปี สิบแปด นะครับ เอฟ ซี ตัวก่อน Minor Change หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ถ้าเกิดอย่างก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะเป็นตัว เอฟ บี นะครับ จริงๆเนี่ย ถามว่าเราจะเอา เอฟ บี มาด้วยได้ไหม หรือว่าจะเอา เอฟ ดี มาด้วยได้หรือเปล่า แต่คราวนี้ถ้าเกิดดูตามยุคตามสมัยนะครับ ในแต่ละคนก็อาจจะมีในเรื่องของแนวคิดที่ไม่ได้เหมือนกัน แต่สำหรับอย่างที่ปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ย เราคิดว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติคนที่เป็นใน อา อาชีพพนักงานบริษัทนะครับ หรือว่าทำงานเช้ากลับบ้านเย็น บางคนอาจจะมีเข้ากงเข้ากะอะไรอย่างพวกนี้บ้าง ตัวรุ่นนี้มันกำลังพอดีครับ หนึ่งนั่นคือในเรื่องตัวราคาจับต้องได้ง่ายนะฮะ สองคือรถแม่งใหม่ สามนั่นคือไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเติมกับตัว part และก็ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน รถมีการตรวจสอบนะฮะ จากบริษัทวันดูคานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าจุด เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะมั่นใจได้สำหรับคนยุคใหม่ที่กลัวว่ารถยนต์มือสองที่เรากำลังจะซื้อย้อมแมวหรือเปล่า รถชนหรือเปล่า หรือว่ามีมาตรฐานอะไรที่สามารถเอามาเชื่อมั่นตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโดยหลักเบื้องต้นเลยต้องมีการรับประกันหลังการขาย แล้วก็มีการรับประกันโครงสร้าง มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ มาดูเครื่องกันหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดถามว่าเคยติดแก๊สไหม ไม่มีนะครับ รถพวกนี้เปอร์เซ็นต์ในการติดแก๊สค่อนข้างที่จะเป็นศูนย์นะฮะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้รับความนิยมกันมากสักเท่าไหร่ เราก็เห็นไหมฮะ เอาซีวิคไปทำแท็กซี่ เป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอาติดตัวใหม่ๆอะไรแบบนี้มากกว่านะฮะ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเดียว เอฟ บี เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ชงโช้คเนี่ยมีการถอดออกมานะ อันนี้อันกล้าพูดได้เลยเพราะว่าต้องถอดออกมา service นะครับ เพราะว่ารถมันมีการจัดทรงเพิ่ม เพราะนั้นมันก็อาจจะมีการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างโครงสร้างตัวถังรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคานหม้อน้ำบนคานหม้อน้ำล่างนะครับ ตัวตะเข็บนะฮะ ซุ้มกะโหลกบังโคลนหน้านะฮะ รอยเชื่อมเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆ เป็นของเดิมทั้งหมด พวกนี้มันจะผ่านกรรมวิธีการชุบสีกันสนิมนู่นนั่นนี่มาพร้อมหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าหัวน็อตมีรอยถอดนะฮะ มันจะมีเป็นสนิม แต่ถ้าเกิดอย่างสมมติว่าถอดน็อตฝากระโปรงนะครับ แล้ว มีการแต้มสีมันจะเป็นการที่สีไม่เหมือนกันน็อตตัวฝั่งด้านใดด่านหนึ่ง จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดมีแบบนั้นมาให้ดูเดี๋ยวจะเอามาแนะนำให้ดูอีกทีเพื่อเป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ตรงรถทำให้แล้วก็ระบบไฟทุกอย่างเช็คให้หมดเลยเพราะว่ารถปีใหม่ๆอย่างแบบนี้ระบบไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวรถรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเพราะนั้นเราจะมีการ clearance ให้นะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างการดูแล Service Maintenance เนี่ย Honda มันง่าย นะครับอารมณ์อะไหล่ถือว่าไม่ได้แพงมากแต่สิ่งที่มันจะไปแพงก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่งซะมากกว่านะครับคราวนี้เนี่ยจัดด้วยล้อนะตัวนี้เป็นงาน Emotion นะครับจะเป็นซี่ซี่ตัวนี้ขอบ สิบแปด พร้อมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็อย่างที่เราเห็นก็คือรถมันจะดูเตี้ยลงกว่าเดิมเยอะเพราะว่าอะไรฮะมันจะมีการใส่มาเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับมิติตัวรถมันจะเปลี่ยนเลยนะครับบางคันเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องการให้รถมันโหลดเตี้ยเยอะเขาก็จะใส่เป็นสเกิร์ตแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อใดก็แล้วแต่งาน part ใครก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แบบเนียนๆเลยเดิมๆเลยไม่มีการเก็บเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะฮะภาษีพรบป้ายวงกลมเดี๋ยวนี้จัดการให้นะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นปี หกเจ็ด หมดเดือนกันยาก็เดือนนี้นะทำคลิปอยู่ก็คือจะเป็นเดือนเมษายนอีกหลายเดือนนะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะด้านซ้ายฝั่งขวาก็จะมีเป็นตัว Smart Entry คราวนี้เนี่ยรถรุ่นนี้เขาไม่ค่อยให้ความนิยมในการติดคิ้วกันศาสตร์เพราะว่าอะไรครับขอบกระจกเนี่ยคือมันจะเป็นโครเมียมเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดสมมุติอย่างเอาคิ้วกันศาสตร์มาติดเนี่ยคือมันจะไม่สวยนะครับแล้วมันก็จะเป็นการบดบังโครเมียมที่มันมีการตกแต่งมาสำหรับตัวขอบกระจกของ Civic เอฟ ซี โฉมนี้ส่วนถ้าเกิดอย่างเป็นรถที่มันเป็นคลาสใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะเป็นขอบโครเมียมด้านล่าง มันเลยสามารถที่จะติดคิ้วกันศาสตร์ด้านบนแบบนี้ได้อันนี้มันจะเป็นคนละ fitment กันนะครับคราวนี้ดูตัวภายในกันบ้าง สำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวก่อน change คำว่าตัวก่อน change เนี่ยหมายถึงว่า Honda Lane Watch จะยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้นะฮะ Airbag ตัว เอฟ ซี นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยหกใบไม่ใช่มีเจ็ดใบนะเพราะว่า Honda กับ Toyota มันคนละแบรนด์คนละยี่ห้อกันนะครับไม่เหมือนกันแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะไม่มีโหมดที่ใส่มาเป็นบวกลบมันจะเป็นตัวโหมดสปอร์ตไปเลยก็คือจะเป็น S แล้วเดี๋ยวก็จะไป change เล่นเกียร์เองแล้วก็จะมีเป็นตัวเกียร์ low นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาหลักๆเลยที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นคือตัว auto brake hold กับเบรกมือไฟฟ้า อันจำได้เลยนะฮะนี่ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นที่เป็น cool นะครับในช่วงหลายๆปีก่อนหน้านี้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราไม่ได้แบบรู้จากตัวรถจริงๆเนี่ยคำว่า auto brake hold เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรและการทำงาน auto brake hold เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและทำไมถึง auto brake hold ถึงทำงานได้แต่ก่อนเนี่ยโหอันผ่านกับตัวรุ่นนี้มาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็พวก power outlet อะไรพวกนี้จะอยู่ตัวด้านใต้นะฮะพื้นที่มันค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับอย่างคนที่เป็นอ่าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยถ้าเกิดอย่างไงตำแหน่งตอนตอนหลังเนี่ยอย่างอันเข้าไปนั่งแบบเนี้ยเนี่ยดูอันยืนนะ หัวไหล่อันจะอยู่ประมาณช่วงหัว หัวเก๋งของรถเลย หลังคาของรถเลยพอดี เพราะนั้นถ้าเกิดยังเข้าไปนั่งปุ๊บ มันจะเหลืออยู่มาสักกำปั้นหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง มันจะเหลือค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็นั่งได้สบาย สักมาห้าคนเนี่ยกำลังเฟี้ยวเลยครับ เพราะว่ารถมันจะไม่มีการกระด้างหรือว่ากระแทกอะไรเยอะมากนะฮะกงสเกิร์ตก็ไม่ติดอยู่แล้ว ล้อหลังก็เหมือนกันนะ เป็นสปอร์ตนะครับ ยางสปอร์ต เอส เอ เจ็ดเจ็ด คราวนี้เนี่ยมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายนี่ก็จะมีการใส่สปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกที่สามนะฮะ งานพวกนี้เนี่ยเราก็พยายามคัดนะครับ งานที่เนียนที่สุด คืออันต้องขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ อันไม่ได้เลือกว่าต้องทำที่ใดที่หนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่ามีร้านชุดแต่งเป็น part แบบนี้แบบเนียนๆเลยอะราคาสำหรับเต็นท์เอามานำเสนอได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาก็ได้ เพราะว่าอย่างที่อันชักชวนมาแบบเนี้ยอันจะทำให้ลูกค้าอันไม่ได้ทำให้ตัวเองนะครับ แต่อันขออย่างเดียวก็คือขอไปในราคาเต็นท์เพราะว่าอย่างถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราจะสั่งเนี่ยอันไม่ได้สั่งแค่ เอฟ ซี คันนี้คันเดียว อันสั่งหลายคัน แล้วมันไม่ได้มีรถเก๋งแค่ในแบรนด์ Honda อย่างเดียวมันมีรถรุ่นอื่นด้วย ถ้าเกิดมีงานแบบสวยๆ งานแบบเนียนเนี่ยเอามานำเสนอได้เลย อันยินดีรับทำอันจะทำให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่เก็บของกันบ้างนะครับ ค่อนข้างกว้างใหญ่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆ เดินทางบ่อยๆนะครับ ไว้เก็บคงเก็บของอะไรพวกนี้สบายเลย ตัวนี้คือจะเป็นยางอะไหล่สำรองแบบนี้อยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นที่ปะยางฉุกเฉินอันนี้ก็คือมันจะง่ายหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างรถเก๋งบางรุ่นเนี่ย อย่างพวกอีโคคาร์รุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นที่ปะยางฉุกเฉินกันซะเยอะนะครับ ตรงนั้นก่อนส่งมอบมันก็จะมีการสอนว่าแบบ เฮ้ย ที่ปะยางฉุกเฉินนะครับ ในการใช้งานสำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ยมันใช้ยังไง ส่วนฝาถังเนี่ยเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราล็อกรถเราจะกดจากตรงนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกรถเราจะกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้มันก็จะง่ายอย่างหนึ่งเพราะว่าหลายคนไปไปไปกดอยู่นู้น มันจะมีแค่ที่เปิดฝากระโปรงเดียว ที่กดฝาถังน้ำมันมันจะไม่มีแล้วก็เปิดไปตัวฝาท้ายนะครับ คราวนี้ราคาและ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่าจัดไฟแนนซ์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เกือบ หกแสนแปดหมื่น นะฮะ อันนี้คือยอดกู้สูงที่สุดสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับ คันนี้ขอขายในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี ปี สิบแปด หนึ่งจุดแปด อี แอล Auto สีบรอนซ์พร้อมชุด part เบิกใหม่ทั้งคัน ล้อแม็กใหม่ พร้อมยางใหม่จัดทรง ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีการตั้งศูนย์ทรงล้อให้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะนำเสนอในเรื่องตัวชุดแต่งอะไรแบบนี้ก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะพิจารณาของทุกค่ายนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าอันนี้อาจจะเอามาเพิ่มเติมอย่างก็คือเราทำให้กับลูกค้าไม่ได้ทำให้กับตัวเอง เพราะนั้นถ้าเกิดแบบเนียนๆสวยๆหรือว่าใครมีร้านนำไหนนำเสนอก็บอกกันได้นะ ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ดอกเบี้ยทำดอกเบี้ยพิเศษได้ เริ่มต้นด้วย สอง จุดเก้าเก้า นะครับและสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านไม่มีค่าดำเนินการแม้แต่บาทเดียวส่วนถ้าเกิดใครสนใจอยากจอง เอฟ ซี คันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับพร้อมรับรถทันทีถ้าเกิดเอกสารครบภายในหนึ่งวันนะฮะสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ในคลิปนี้ก็ต้องขอแนะนำคันนี้ก่อนส่งมอบก่อนจากกันแนะนำเลยนะฮะหารถเก๋งใช้อยู่ลองมาดูซีวิคคันนี้ก่อนคุ้มและก็ซื้อครั้งเดียวจบแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ